สวัสดีค่ะ พีรดาเพชรเม็ดเอี่ยมค่ะ รหัส 018 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับขบวนการสื่อสารทางการตลาดนะคะ ขบวนการสื่อสารทางการตลาดมีทั้งหมดอยู่ 8 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการระบุปัญหาหรือโอกาสค่ะ ผู้ทำการตลาดนะคะ ใช้ประสบการณ์การวิจัยหรือวิเคราะห์คู่แข่งในการชี้ให้เห็นถึงปัญหาและโอกาสค่ะ เราอาจวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสและอุปสรรค เราจะสนใจเฉพาะปัญหาที่มีผลต่อสารทางการตลาดเท่านั้น เพราะสามารถแก้ไขด้วยการสื่อสารทางการตลาด ปัญหาดังกล่าวนะคะ อาจเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ การรับรู้ความรู้หรือข้อมูลผลิตภัณฑ์ค่ะ ข้อ 2 นะคะ การกำหนดวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์การสื่อสารทางการตลาดนะคะ มีที่มาจากวัตถุประสงค์ทางการตลาด และหลังจากที่ได้วิเคราะห์ปัญหาและโอกาส วัตถุประสงค์การสื่อสารอาจแบ่งได้เป็น 5 ประเภทนะคะ ก็จะมีเพื่อทำให้เป็นที่รู้จัก เพื่อสร้างความเข้าใจ เพื่อเปลี่ยนเจตคติและการรับรู้ เปลี่ยนพฤติกรรม และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการยืนยันความคิดหรือการตัดสินใจค่ะ ข้อ 3 นะคะ การเลือกรับสารเป้าหมายค่ะ กลุ่มคนในตลาดที่เป็นผู้ใช้สินค้าหรือบริการของบริษัทถือว่าเป็นตลาดเป้าหมาย ส่วนผู้รับสารเป้าหมายหมายถึงผู้ที่บริษัทต้องการจะสื่อสารด้วย เช่น ตลาดเป้าหมายของผลิตภัณฑ์ประเภทของเล่นเด็กหรือเด็กนะคะ แต่ผู้รับสารเป้าหมายของเขาอาจจะเป็นพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภค รวมทั้งเด็กด้วย จึงเห็นได้ว่าผู้รับสารเป้าหมายกว้างกว่าตลาดเป้าหมายค่ะ ผู้ทำการตลาดนะคะจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับการตลาดค่ะ แล้วก็จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ว่าใครเป็นผู้ขาย ใครเป็นผู้ใช้ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เราต้องดูว่าผู้ใช้มี feedback กลับมายังไงบ้างค่ะ ข้อ 4 ค่ะ การสร้างสารนะคะ การตัดสินใจที่จะสื่อสารอะไรกับผู้รับสารมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กลยุทธ์การสร้างสารนะคะ ขึ้นอยู่กับโอกาส อุปสรรค จุดแข็ง จุดอ่อนค่ะ ที่เราทราบหลังจากการที่เราได้วิเคราะห์สถานการณ์เสร็จแล้ว ผู้รับสารเป้าหมายแต่ละกลุ่มก็มีความต้องการที่จะเลือกรับสารไม่เหมือนกัน สารที่บริษัทจะสื่อออกไปนะคะ ต้องสอดคล้องกับปรัชญาของบริษัทค่ะ ต้องสอดคล้องกับตราผลิตภัณฑ์ของบริษัทและความหมายโดยรวมของสารนั้น ข้อ 5 นะคะก็คือการเลือกใช้สื่อค่ะ ผู้วางแผนการใช้สื่อนะคะ ต้องเลือกสื่อที่เข้าถึงผู้รับสารเป้าหมายค่ะ ณ จุดที่บริษัทคนเหล่านั้นนะคะ มีโอกาสที่จะติดต่อกลยุทธ์ในการใช้สื่อนะคะ สอดคล้องกับกลยุทธ์การสร้างและงบประมาณที่มี เช่น ถ้างบประมาณมีน้อยก็ไม่ควรใช้สื่อโฆษณาทางโทรทัศน์ค่ะ ผู้สื่อสารนะคะต้องวิเคราะห์สื่อแต่ละประเภทโดยละเอียดเพื่อตัดสินใจใช้สื่อให้บังเกิดผลทางการสื่อสารมากที่สุดภายใต้งบประมาณที่ตัวเองมีค่ะ ข้อ 6 นะคะก็คือการตั้งงบประมาณค่ะ โดยที่ฝ่ายการสื่อสารทางการตลาดนะคะ จะได้รับการจัดสรรงบประมาณจากผู้บริหารแล้ว ก็คือเราจะได้รับแจ้งว่าปีนี้จะมีงบประมาณสำหรับการสื่อสารทางการตลาดเท่าไหร่ ซึ่งผู้ จัดการฝ่ายการสื่อสารทางการตลาดนะคะ ก็จะนำงบประมาณที่ได้รับมาเนี่ย มาจัดสรรให้กับเครื่องมือการสื่อสารทางการตลาดอีกทีหนึ่งค่ะ ข้อ 7 นะคะก็คือการนำแผนไปปฏิบัติค่ะ การปฏิบัติตามแผนนะคะมีอยู่ 3 ขั้นตอนค่ะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ การตัดสินใจทุกเรื่องที่กล่าวถึงในแผน ซึ่งได้แก่ประเภทของสื่อ วันเวลา ขนาด ภาพ การถ่ายทำ นักแสดงอะไรพวกนี้นะคะ ข้อ 2 ก็คือการมอบหมายให้ผู้ใดผู้หนึ่งรับหน้าที่ต่างๆจนเสร็จค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการติดตามว่าการดำเนินงานนั้นประสบความสำเร็จไปถึงไหนแล้วนะคะ ในการปฏิบัติตามแผนนะคะ ทุกฝ่ายต้องประสานงานกัน ผู้รับผิดชอบเรื่องโฆษณาต้องผลิตชิ้นงานโฆษณาและจัดการเผยแพร่นะคะ ในเวลาที่เหมาะสม ต้องเตรียมผลิตเอกสารให้พนักงานขายให้ประจวบเหมาะกับเวลาชิ้นงานของโฆษณาออกเผยแพร่ค่ะ พนักงานขายก็ต้องทราบเกี่ยวกับงานโฆษณานั้นๆบ้าง เช่น ออกเมื่อไหร่ มีเนื้อหาสาระอะไรบ้าง ใช้สื่ออะไร มีรูปลักษณ์อย่างไร จากนั้นพนักงานขายนะคะ ก็ต้องประสานงานกับร้านค้าในการตั้งป้าย ในการแจกเอกสารให้ลูกค้า เตรียมกิจกรรมการส่งเสริมการขายต่างๆนะคะ ดูแลช่องทางการจำหน่าย ให้อยู่ในร้านพอกับความต้องการของลูกค้าค่ะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ต้องทราบข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เพื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อ 8 ค่ะ การประเมินผลค่ะ หลังจากที่ผู้ทำการตลาดนะคะ ได้ปฏิบัติตามแผนแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องประเมินว่าได้ผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกหรือไม่นะคะ บริษัทนะคะอาจจะจ้างหน่วยงานภายนอกนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการประเมินนะคะ แต่ผู้สื่อสารทางการตลาดต้องกำหนดมาตรฐานนะคะ เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าการสื่อสารในครั้งนั้นๆ ต้องบรรลุในเรื่องใดบ้าง จากนั้นก็ดูการสื่อสารทางการตลาดว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ค่ะ แล้วก็นำผลที่สังเกตนะคะ มาเปรียบเทียบกับมาตรฐานนะคะ ที่ตั้งขึ้นไว้ตอนแรกนะคะ เพื่อดูประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการการสื่อสารทางการตลาดนะคะ ขอบคุณค่ะ